Baa Baa White sheep ฉันอยากได้ความรู้ Yes sir yes sir three minutes น่ารู้ สวัสดี คุณรู้สึกเหมือนกันไหม ว่าเรื่องราวใกล้ตัว แต่บางครั้งก็รู้สึกเหมือนอยู่ไกล ฉันอยากจะบอกคุณว่าสาระนั้นไม่ได้น่าเบื่อเสมอไป เพียงแค่ สาม นาทีนี้ ฉันรับรองได้ว่าคุณจะรู้สึกเพลิดเพลินกับสาระอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน วันนี้ฉันเงยหน้ามองปฏิทิน รู้ไหมฉันเจออะไร วันนี้คือวันที่ สิบหก กันยายน คือวันโอโซนโลก คุณคงแปลกใจสินะว่าโลกของเรามีวันอะไรอย่างนี้จริงๆนะเหรอ ฉันบอกได้เลยว่ามันมีอยู่จริง งั้นเราไปดูกันเลยว่าวันโอโซนโลกคืออะไร วันโอโซนโลกเริ่มจากการที่ทั่วโลกตระหนักถึงความสำคัญของ ozone เลยร่วมกันจัดทำอนุสัญญาเวียนนาและพิธีสารว่าด้วยการเลิกใช้สารทำลายชั้น ozone โดยจัดให้ลงนามกันในพิธีสารมอนทรีออลในวันที่ สิบหก กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ เราเลยมีวันที่ สิบหก กันยายน เป็นวันโอโซนโลกตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ในยุคปัจจุบันสังคมเราเป็นสังคมอุตสาหกรรม โรงงานอุตสาหกรรมมากมายมักใช้สาร CFC หรือคลอโรฟลูออโรคาร์บอนในการผลิตโฟม หรือในอุตสาหกรรมเครื่องทำความเย็น คิดดูดีๆสิ ของพวกนี้ก็คือของใช้ในชีวิตประจำวันของเราทั้งนั้นเลย ทั้งกล่องโฟม ทั้งแอร์ สาร CFC ที่เราใช้ในการผลิต ก็มักจะระเหยขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ ไปตามปฏิกิริยากับก๊าซ ozone จน ozone ถูกทำลาย ทำให้เกิดช่องโหว่ ozone ขึ้น แล้วทำไมเราต้องตระหนักถึงความสำคัญของ ozone ด้วยล่ะ ozone จะถูกทำลายแล้วมันเกี่ยวกับมนุษย์ตรงไหน ฉันย้ำเลยนะว่า ozone สำคัญต่อสิ่งมีชีวิตบนโลกมาก เพราะ ozone เป็นส่วนหนึ่งของชั้นบรรยากาศ มีหน้าที่ควบคุมระดับอุณหภูมิของโลกให้อบอุ่นพอดี ไม่ร้อนไปไม่หนาวไป ozone ยังช่วยป้องกันรังสีอัลตราไวโอเลตให้เข้ามาในปริมาณที่เหมาะสม รู้ไหม เจ้ารังสีอัลตราไวโอเลตหรือ ยู วี นี่แหละ ถ้าได้รับมากเกินไปจะทำให้เป็นมะเร็งผิวหนัง ถึงเป็นเหตุผลที่เราต้องทาครีมกันแดดยังไงล่ะ คุ้นหูไหมกับคำว่า ยู วี เอ ยู วี บี ฉันว่าการทาครีมกันแดดมันก็ช่วยได้ส่วนหนึ่งนะ แต่ทำไมเราไม่แก้ปัญหาที่ต้นเหตุด้วยการช่วยกันรักษา ozone ไว้ล่ะ โลกเราเลยต้องมีวันโอโซนโลกและพิธีสารกำหนดขึ้นมา แล้วประเทศไทยของเราล่ะ ได้เข้าร่วมด้วยหรือเปล่า ประเทศไทยของเราก็ลงนามในพิธีสารนี้เหมือนกัน เมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด โดยให้สัตยาบันในวันที่ เจ็ด กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ในพิธีสารนี้เลยมีผลบังคับใช้ต่อประเทศไทย ตั้งแต่วันที่ สอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เราคงเห็นกันแล้วว่าถ้าโลกเราไม่มี ozone จะเป็นเช่นไร ดังนั้นเราจึงควรช่วยกันดูแลรักษาชั้น ozone โดยสามารถทำได้ง่ายๆ โดยการลดใช้ยานพาหนะส่วนตัว เพราะรถยนต์จะปล่อยไนโตรเจนไดออกไซด์ ซึ่งก่อให้เกิดมลพิษในชั้นบรรยากาศ และเปลี่ยนมาใช้ขนส่งสาธารณะให้มากขึ้น หรือปั่นจักรยานแทนก็ได้ และอีกหนึ่งวิธีก็คือลดการใช้สินค้าที่ใช้สารทำลาย ozone ในการผลิต เช่น สเปรย์ ตู้เย็น แอร์ กล่องโฟม ยาฆ่าแมลง หรือสารกำจัดศัตรูพืชหรือหากจะใช้จริงๆ ก็ควรเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีเขียนคำว่า Ozone Friendly Non CFC หรือ CFC Free รักโลก รักคุณ อย่าลืมแชร์สาระดีๆเพื่อช่วยโลกของเรา และคอมเมนต์บอกเราด้วยว่าคุณใช้ครีมกันแดดบ่อยแค่ไหน และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดสาระใหม่ๆ Happy Ozone Day Bye